ใจ
ฉันขอบคุณ
จ้ะ
ขอบคุณจริงๆที่มาช่วยเหลือคือมากับใครคะ
มากับหัวหน้าพี่
อ๋อเป็นขี้ข้าเขาเหรอ
ใช่
โหถึงว่าสภาพ คือหัวหน้าเหรอคะ
หัวหน้า
ฝากเนื้อฝากตัวได้ไหม
แต่เพิ่งมาไม่ทันตายขอโทษนะเพราะว่าหนังไทยเคยดูป่ะ
เป็นไง
เขายิงกันเสร็จแล้วตำรวจถึงจะมา
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกัน
วันนี้เหมือนกัน
อ๋อเป็นคนใหญ่คนโตใช่ไหม
ใหญ่โตใช่แหละใหญ่ไม่ใหญ่กางเกงเด็กนุ่งกันไม่ได้นะ
อันนี้หมายถึงอะไรคะ
ตัว
เออ
คุณพระผมเคลียร์แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งกับหมาอีกตัวหนึ่ง
เออ
เขาเลี้ยงสัตว์เหรอ
เขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเขา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแขม
ไม่เป็นไรนะน้องแขม
มึงจะย้อนเข้ากรุงเทพแล้วนะ อีกนิดเดียวมินบุรีแล้วนะ
คุณพระจะดูแลเหตุการณ์เรื่องนี้ให้ดีแล้วคุณพระเนี่ยจะจัดการในคนร้ายให้ได้
จริงๆนะหนองมนขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮ้ย มึงย้อนไปชลบุรีอีกเหรอ มึงไม่เปลืองน้ำมันไง
อันนี้น่าจะเป็นนามสกุลเขาเมื่อกี้ชื่อเขาน้องแขมใช่ไหม
น้องแขม
นามสกุลหนองมน
ชื่อค่ะ ฉันไม่ใช่ตัวคนเดียวมีน้องสาวชื่อเนิ่น
พาน้องมารู้จักสิมารู้จักคุณพระหน่อยสิ
อีฉันสองคนไม่มีที่ไปแล้วขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเข้ามารู้จักกันก่อน
อะไรอย่างนั้นแล้ว
ทำไมจ๊ะ
ทำไมกลัวอะไร
เขาเป็นคนดีหรือเปล่า
เขาก็ต้องเป็นคนดีสิตอนเนี้ยดีไม่ดีอ่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเขาไว้ก่อนเข้าใจไหมเราไม่มีที่อยู่แล้วไป
หนูมีชื่อว่าเนิน สวัสดีด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร
ฮึบ
เฮ้อ
โอ้โห เอาอีกแล้ว กระพือ กระพืออีกแล้วครับโอ้โห กระพือ ว้า
มึงนี่จะเอาทุกวันเลยไง ใจเย็น
พี่คะ
คุณพระตกใจ
เขาเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเขาตกใจก็ค่อยตะล่อมสิ
งั้นเดี๋ยวหนูอยู่ป่าก็ได้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปนี่ก่อน
คือคุณพระเขาไปต่อมโนลามา
อ๋อเหรออ๋อเมื่อหัวค่ำ
ใช่
น่ากลัวจังเลยนะจ๊ะ
น้องสาวค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า หาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ เพียง
เที่ยงอะไร โอ้โห
นี่
ขยันจังเลย
พี่คะ
อะไรได้ชัด
เดี๋ยวไอ้เขาตะพื้น
ฮะ
เดี๋ยวมันตะพื้น
ไม่เมื่อกี้เขาจะได้แบบว่าขวัญดีขึ้นมาขวัญดีขึ้นมาเขาขวัญเสียอยู่เห็นพี่ตายต่อหน้าต่อตา
ขอโทษเขาเนาะ
ปางี้เพิ่งเจอกันอย่าเพิ่งไปชวนเขาอม
ไม่เป็นไรจ้ะ
อะไร
โอมโอมเปล่า
อ๋อโอม
ถ้ายังไงหนูไหว้ด้วยนะจ๊ะคุณลุง
เฮ้ย เรียกลุง เรียกลุง
ลุง หนูดูดีๆ
ผิดแล้วจ้ะ
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมปังสังขยา ถ้าเรียกอา ให้กินขนมเปียกปูน เรียกลุงแม่คุณให้กินขนม เต้าสวย
เดี๋ยว
อะ
หายเพลงเนื้อเพลงอะไรน้ำเป็นยางเลยล่ะ
โอ้โห
เขาเด็กไง
ร้องซะเบาหวานขึ้นเลย
เด็กเราก็ต้องหลอกล่อด้วยขนมใช่ไหม
เมื่อกี้เปียกปูนมึงปิ้นหน่อยๆนะ
ร้องเป็นหรือเปล่าใช่
สูงไง
โอ้โห
หรอ
สูงไปหน่อย
มึงร้องไม่เป็นบอกที่คุณพาผมร้องได้
เป็นอะสอนคุณพระหน่อยได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้ กินขนม15,000
15,000
ถ้าเรียกอา ลดมา5,000เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน
ต้องลองงี้ต้องลองงี้
ตายแล้วน่าเกลียด
ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย
ไอ้ปากหอยหอยพ่อมึงโดนหอยหนีบ
ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่ใช่เนื้อนี้แล้ว
ผมยิกย้อยมันไม่กะลี
เฮ้ยมันมีเนื้อนี้ด้วยเหรอ
อะไรของพี่เนี่ย
มีเหรอเนื้อนี้
ผมใครกันจ๊ะ
ผมอะไร
ผมมึงนั่นแหละ
ผมมึงอะไร
อาจจะมาชี้
เอาไม่รู้จักกันมาตีได้ไง
อ๋อ
นี่ถามจริงๆนะคะคุณพระ
ครับ
เจ้าชู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ทำไม
ผมไม่เจ้าชู้เลยนะครับ
มื อไม่ไวแบบกับหนูอะมือไวสิ
นี่คุณพระเขารักอนามัยเดี๋ยวเขาต้องไปล้างมือถ้าจังตัวเธอไง
นี่ตอแหลนะเรา
ไปว่าเขาได้ยังไง
ด่ากลับเลยไหมกลับเลยไหม
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งสิฉัดเราต้องดูแลเขาต้องช่วยเหลือเขา
เลือก พุ่งอีกแล้วพุ่งอีกแล้วพุ่งอีกแล้วใจเย็นโอ้โหไฟหมด
ไม่จะปลอบขวัญไม่คิดอะไรคุณพระไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ให้เรียกคุณพระใช่ไหมจ๊ะ
คุณพระสุรสงครามจ้ะ
จ้ะ ถ้ามียศอ๋อ
หนูมีชื่อว่าเนิ่นจ้ะ
จ้ะ อันนี้คุณพระฉันคุณเนน เล็กกว่าพระหน่อย
อ๋อเนน
จ้ะแต่เนนไม่ค่อยเกี่ยวแล้วกระเจียวยังเล็ก
คุณเน อะไรอ่ะ
ไม่มี ไม่มีคุณเนน
คนละมุกคนละมุก
คุณเน
คนละ
อ๋อ
นพูดอะไรนิ้วนางงงหมดเลยอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
นิ้วนาง
มึงหน้าชื่อนิ้วกลาง
หลายชื่อแล้วเกินคนนี้ก็จะเลือกถูกไหมเนี่ย
หมดแล้วเนอะหนู หนูเนิ่นฝากตัวด้วยเนี่ยจ๊ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเนิ่นนะ คุณพระเนี่ย จะดูแลเอง ในเมื่อเนิ่นเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเนื้อกับตัว คุณพระจะปล่อยไปเลยตามเลยเป็นไปไม่ได้แน่นอน
แต่ว่าเนิ่นไม่มีที่อยู่แล้วเนิ่นจะทำยังไงดีนะจ๊ะคุณพระ
ก็นี่ไง เดี๋ยวไปอยู่บ้านคุณพระ บ้านคุณพระเนี่ยใหญ่โตมโหฬาร
จะรับอีฉันสองคนไปอยู่ในบ้านในฐานะอะไร
ก็ไปเป็นน้องเป็นนุ่ง
ไป
แล้ว
เป็นน้องเป็นนุ่ง
เอางี้เธอไม่มีญาติพี่น้องเดี๋ยวพวกฉันเป็นญาติพี่น้องให้
เออ
เดี๋ยวหนูไปอยู่เรือนใหญ่นะเนิ่นนะ
จ้ะ
ส่วนหนูนะชื่ออะไรนะ
หนู
ชื่ออะไร
น้ำหนึ่ง
หนูน้ำหนึ่งเดี๋ยวไปอยู่หลังบ้าน ข้างห้องพี่มีกรงหมาอยู่
โอ้ยพี่อ่ะ
ไป ไปด้วยกันไปด้วยกันเดี๋ยวไปที่บ้านของคุณพระ
ขอบคุณมากนะคะคุณพระ
โอ้ดูสิแล้วเนื้อตัวสั่นไปหมดเลยนะไม่ต้องห่วงนะ
ไป
น่าสงสาร